อ่ะรู้แล้วผมอยู่กับผมmawinchannelนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยว one day trip นะครับ ที่เมืองละโว้นะครับ โดยเราก็จะนั่งรถไฟไปนะครับ อ่าผมก็เริ่มที่สถานีรถรถไฟบางเขนนะครับ ไปลพบุรีเนาะก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ระหว่างทางนะครับ ผมก็ไปเจอกับ คนขายผัดไทยนะครับ ก็เลยซื้อมากินด้วยนะครับ โอเคนะครับ พอเราขึ้นรถไฟไปแล้ว โอ้โห โคตรคนอย่างแน่นเลยนะครับ ก็เจอก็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 ได้ที่นั่งมาครับ พอไปถึงอยุธยาปุ๊บคนเขาก็ลงออกหมดเลยก็เลยได้ที่นั่งมานะครับ หลังจากผ่านอยุธยาปุ๊บโอ้โหคนโล่งเลย โอเคครับ เราก็มาถึงสถานีลพบุรีนะครับ ก็นี่เจอสูตร สูตรมาวินโอ้โหผมเราภูมิใจในมาวินจริง ๆ เลยโอเคครับ ตอนนี้ผมถึงก็ประมาณเที่ยงนะครับ ก็หิวละ <laughs> หิวละนะครับ ก็เลยเขาก็แนะนำร้านอาหารมานะครับ เป็นบ้านสหายคาเฟ่นะครับ ก็ไปกินนะครับ ก็ราคาก็โอเคครับ เออก็ราคาก็โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็พอเรากินข้าวเสร็จนะครับ เราก็ไปพิพิธภัณฑ์นะครับ นาพระนารายณ์ราชนิเวศนะครับ ก็เป็นสมเด็จพระนารายณ์นะครับ มหาราชของราชประมาณพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึง สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็โดยโดยโปรดให้สร้างพระราชวังณเมืองลพบุรีนะครับ ตอนพศสองพันสองร้อยเก้า นะครับ เพื่อเป็นที่ประทับออกว่าราชการ แล้วก็ต้อนรับแขกนะครับผม นี่ทุกคนครับ ทุกคนเคยได้ยินพระเจ้าเห่าหรือเปล่า เราเคยได้ยินผ่านกันมาบ้างแหละ นี่ผมไปเจอตึกพระเจ้าเห่ามาเว้ยที่ที่นี่เลยพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะครับ สมเด็จพระนารายณ์นี่ นี่ผมนึกว่าแบบเฮ้ยนึกว่ามันจะเป็นเรื่องที่แต่งเล่นนะครับ แต่มันดันมีจริงนะครับ นี่นะครับ แล้วพอขึ้นมานะครับ เดินขึ้นมาครับมันจะมีบันไดเดินขึ้นมาเนาะ ก็จะเจอกับพระที่นั่งพิมานมงกุฎนะครับ ก็เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เป็นรัชกาลที่สี่ของเรานี่เองนะครับ เป็นที่ประทับนะครับ ก็ข้างในข้างในชั้นแรกนะครับ ก็จะมีพวกวัตถุโบราณมาจัดแสดงนะครับ นี่มีโครงกระดูกด้วยเป็นไง เหมือนไหม ก็โครงกระดูกก็ค่อนข้างสูงนะก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบมั้งไม่รู้สิ เพราะที่นี่นะครับ ที่เมืองลพบุรีเนี่ย ก็มีคนเคยมาอยู่อาศัยก่อน ประมาณ สามพันห้าร้อย ปีที่แล้วนะครับนะก็พอขึ้นมาชั้นข้างบนนะครับ ก็จะเจอกับห้องรัชกาลที่สี่นะครับ นี่เลย ก็เป็น <coughs> เป็นกษัตริย์นักดาราศาสตร์นะครับผม ต่อไปนะครับก็บ้านหลวงรับราชทูตนะครับ บ้านชาเยนก็คอนสแตนตินฟอลคอนแหละนะ นี่นะครับ ระหว่างทางไปก็เจอกับถนนฝรั่งเศสด้วยเป็นไงโธ่ นะครับ ก็ ราคา การเข้าชมนะครับ เออลืมบอก ที่แรกนะครับ ก็ผู้ใหญ่ สามสิบ ครับ เด็กสิบนะครับ ส่วนที่นี่นะครับ ก็ ด้วยความที่เราแบบไปเย็นนะครับ มันจะปิดแล้วมันก็ก็เลยเข้าฟรี เอ้ย แล้วคอเป็นไรเนี่ย ต่อไปนะครับ ก็เป็นพระปรางสามยอดนะครับ ก็ สามที่นี้ก็ไม่ค่อยไกลจากมันมากนะครับ ไม่ค่อยห่างกันมากนะครับ บอกเลยว่า <laughs> ลิงเยอะมากนะครับ ที่ลพบุรีก็ระวังโดนลิงงับ <laughs> ผมว่าพระปรางสามยอดครับ ก็ ผมก็ทางเข้านะ ก็ ราคา คนละสิบบาท ก็รวมกันเป็นยี่สิบ นะครับก็ นี่มีลิงมาแบบเขาเขาเขาก็ให้ไม้ไปกันลิงด้วยนะครับ แต่ว่าลิงดันชอบเล่นไม้นะครับ ก็ เอามาทำไมก็ไม่รู้ไม้ นั้นลิงลิงมาสนใจเราเฉยเลยนะครับ แล้วพอเข้าไปนะครับ ตรง เราก็ไปเจอกับ พระพุทธรูป นาคปกนะครับ ในพระปรางสามยอดเนาะก็ เป็นพระพุทธรูปนะครับที่อยู่ตรงกลางเลยที่อยู่ นะครับส่วนห้องอื่นก็ไม่มี มันก็เป็นห้องโล่งๆนะคนดู แล้วก็เราก็นี่มีไอ้นี่ด้วย อะไรนะ ไออนุสาวรีย์ลิงรูปปั้นลิง นะครับ ก็ไปแวะทำบุญนะครับยี่สิบบาทนะครับ หยอดตามตู้แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้นะครับ แล้วก็ขากลับนะครับ ก่อนแบบทางทางไปรถไฟนะครับ รถไฟลพบุรีก็เจอกับวัดนครโกษาด้วยนะครับ นี่ที่สำคัญ มีผัดไทยเตาถ่านยี่สิบด้วย แต่ตอนนั้นจะเย็นแล้ว ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่าแบบ ผมเป็นคนชอบกินผัดไทยกันแล้วกินแบบกินกินกินแต่ผัดไทยกันเนาะก็เลยแบบเอ้ย เดี๋ยวค่อยมากินละกัน แต่ว่าราคามันถูกนะ <laughs> อันนี้อยากกินแหละ แล้วก็ มีตลาดครับ ตลาดกลางคืน แต่ว่าเรามาตอนเย็น ก็เลยตลาดเย็นละกัน <laughs> นะครับ ข้างในก็ไปซื้อข้าวครับ ข้าวมากินบนรถไฟนะครับ บนรถไฟขากลับครับ โอ้โห บอกเลย ตอนแรกคือถ้าลงสถานีบางเขนใช่ไหมแบบไอ้ที่เรามา ก็ราคาก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าบาทนะครับ แต่ว่า เราดันผมไปผม ผมเลือกสถานีลงผิดอ่ะ ผมไปเลือกนู่นเลย กรุงเทพสถานีกรุงเทพนะครับ ก็ยี่สิบแปดบาท เพิ่มขึ้นมาอีกสามบาท ครับก็ขาขากลับครับ คนโล่งครับ เหมือนเดิมครับ คนโล่งมาเรื่อยๆเลย จนถึงอยุธยาครับ อ่ะ คนเริ่มแน่นอีกแล้ว <laughs> แต่ก็ยัง แน่นไม่เท่ากับขามาครับ ขามานี่แน่นสุดๆนะครับ ก็เป็น one day trip สำหรับปีใหม่ อืม ปีใหม่ นะครับ ก็มาเที่ยวกับครอบครัว กับเพื่อนๆได้นะครับ ที่ลพบุรีครับ ถ้ามีเวลามากกว่านี้ประมาณสักสองสามวันนะครับ ก็ มาแบบมามามาอยู่ค้างก็ได้แล้วอีกวันหนึ่งก็ค่อยไปเที่ยวอยุธยานะครับ บอกเลยว่า สนุกแน่นอนนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ที่ผมที่ผมไปนะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสามนะครับ เงินอ่าไอค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่อาหารเลยอาหารการกินนะฮะ <laughs> ส่วนไปกลับนี่ร้อยกว่าบาทครับ ไม่ไม่แพงมาก อันนี้ผมไปสองคนก็เลยร้อยกว่าบาท ถ้าไปคนเดียวก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ ไม่แพงมากครับ แล้วก็ค่าค่าเที่ยวนะครับ ไปแบบพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้ก็รวมๆนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณแปดสิบบาทนะ รวมทำบุญด้วย ถ้าถ้าคนเดียว ถ้าคนเดียวก็หารสองครับเหลือสี่สิบแต่ว่าผมไปกันสองคนไงก็เลยนั่นแหละครับ ก็ <coughs> เอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันเนาะ อะไรนะ <laughs> เอาเป็นว่าขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับการไป one day trip ที่ละโว้ นั่นแหละละโว้นะครับ <laughs> บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน หายตัว หายตัวหายตัวไปแล้ว
銀河を旅する星の子らは。